บาทบาทเอาไว้เลยบาทบาทใส่ไปเลยไปบาทลงไปแอกซาเลยบาทมาสวยเรียบร้อยบาทดาววะ นี่สูนี่สูเออหลังยิงมาวะ ในบ้านในบ้านโคตรเจ็บเลยในบ้านโคตรเจ็บเลย
บักบานรุดบักบานรุด
โอ้เขายังไม่ได้เปิดตลาดเลย กำลังจะได้ขาคนแล้วรุดแหมโอ้
ใจเย็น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 ค่อยรู้ใจเย็นมาหัวมาหัวนี่มีมาหัวนี่มีเนี่ย
ทาลิ้นหัวก้อนก็ได้ทาลิ้นหัวก้อนก็ได้
ดาวฮักโอ้ดาวดาวดาววะ จอยได้จอยได้จอยได้ ตัดลงติ๊กตอกเนี่ยติ๊กตอกไอ้ไก่ไทยบ้านนะเออแล้วก็ YouTube อ้ายไก่ไทบ้านพี่น้องไปติดตามนะพี่น้องนะ แล้วก็เพจ
อัน
Kai Monster นะตัดลงไว้อัน
อันย่าเปียโน่นี่
ที่ออกไอ้
จะเปิดแอร์
เสียแดงเลยเปิดเปิดตลอด บันนอนบ่ได้
ไอ้มิตีหัวก็ลงโอ้ไม่มีปืน
นั่นแหละแบงแบงแบงคางตัวนะ
พบศัตรูแล้ว
หน้าตัวนะแบงนั่นแหละซื้อนั่นแหละแบง ได้ปะได้ปะ
ดาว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 
พบศัตรูแล้ว
ตัวนี้บ้านกลางตัวนี้บ้านกลางบ้าน บานบานเอาไว้เลยบานบานใส่ไปเลยไปบานลงไปแอกซาเลยบานมาสวยเรียบร้อยบานดาววะ
ดาวให้แบ่งวะ
ดาวไอ้ดาวไอ้
มันมีตึก ไอ้ไอ้มาเอาตีโตออกแล้วค่อยไปมึงโตออกอะ มีโตแล้วมันกระท่อมใส่มือฟังนี่
มา
ฟังลอยหกหา
ทำดีบานตึงเอาตึงเอาทุกอย่างมันตึงว่ะ
บ่หามันแลนขึ้นมา
ซองไว้ซองไว้อัน ตัวโคตรตึงอ่ะ
สไอ้ปลายสามนะ
สวยสวยไอ้แสบดากกับเกมนี่จัดแสบดากกันได้ป่ะ
สงสัยมันแลนลูๆไปละ
โอ้ได้ซิปเลยว่ะ
อยากมีสกินแสบดากได้วะ
เฮีย ไอ้ได้แสบดากแล้วแสบดากแล้วเห็น
เฮ้ยเกมตัวยิงมาจากไสวะ ยังยิงโคตรไกลอ่ะ
อืม
นะปืน
เอาเลยพระรามโตแตกเลยพระรามพระรามโตแตกเลย
อืมโอ้คือยิงไก่วะเฮ้ยเขายิงอยู่ไกลยังมาเขายิงไก่อยู่บ่เห็นว่าโอ้เฮ้ยเอาสัน
ไอ้ตาไอ้ตา
อืม
เสียงเอาพระรามโต
ไปงานดูดเลย
แต่ก็ถือว่าไม่เสียอายุครับผมครับดีแล้วล่ะ ถือว่าทำดีแล้ว
ใจใจเงี้ย
ไอ้พักก็ได้เพราะว่ายังดอก พักเบิดมือก็ได้บ่โหครับถ้าได้พักเขาเถอะไอ้ว่างไอ้ก็สตรีมก็แมน ถ้าเถอะไอ้แบบคิดอยากเล่นนะเพราะว่าอยากได้สามหมื่นอ่ะ อยากได้สามหมื่นแต้มก้อนก้อนนั่น ก้อนรีรีรีแรงอ่ะรีแรงวันที่สิบห้านะ ผมไม่รู้ว่ามันจะได้บ่ตอนนี้ผมใกล้แล้วใกล้แล้วไม่รู้อีกจักเสียพันแต้มหลายพันแต้ม เป๋าสามสวย
ไปสวยเดี๋ยวไปเอา
สวยสวยไอเอาแล้วนะ
มาตัวตัวแม็กเทล
แช่แล้วครับผมเนี่ยสิบสามสิงหาลาว่าได้เบิ้งบาลาครับผมดีแล้ว
บานตัวแม็กเทปวะ
ได้
ตัวนี้อะไรวะ
โตไปครอบครอบครัวปะล่ะ
เราได้เอ็มโฟหนึ่งตอนนี้
ซองซาดซองซาด
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้บ่ท่าคอยวะบ่ บ่ท่าแล้วตัวซ่าไหมล่ะตัวซ่าพวกเดิม รถออกเจ็ดโมงเช้าตัวตัวมาบ่ายสามมาอยู่เขาก็บ่ท่าได้ล่ะ อย่าซ่าอย่าซ่ากัน
บานมาเอาบาน
ได้ได้เราค่อยลงไปเอา
ไปเรียนตามสูตรตามสูตรไปว่าหาซิปก็แล้วใส่พูดได้ว่าที่เอาซิปไปไอ้ก่อน
ปล่อยวอนเนี่ยไอ้แบงค์ปล่อย
เอามาไอ้วัดมาอีกนะไอ้มีสองเอาเอาไปบานเอาสโคปสี่บานเอาวะ
เอายอด
เออปากยุ่มพี่ตัวว่าปากยุ่มพี่เรียนปะ
บอมหนึ่งพื้นที่
เออไป ได้ถือไว้
แต่โยนระเบิดไป
มาได้กินอย่างเสียร้องไห้บ่ะว้าวมันจะแซ่บจังวะ เออ
มีตีออกหลายตีนะตีตีหนึ่ง
ซื้อซิบมัน
ไปใกล้ไปทางเก่าเฮา
มีตัวดีดไปแล้วเนี่ย
มีรักยิ้มข้างขวาค่ะบ่ ครับ
มีไผเอา
ก็เปิดกล้องมันอย่างนี้วะ
นี่เก็บสายสามมานำ
ข้ามเลยนี่
ไอ้ไก่มีอัน
เออ
อันนี้หนึ่งโยเอ็มหนึ่งสี่แตงเวลเวลหนึ่ง
นี่อย่างกระจอกอีอย่างอีกเนาะกระจอกมันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะทุกคนนะ
ไปแนว จะมีจักเหรียญยังไง
นกกระจอกไงฮะ <laughs>
ไอ้ไก่เจ้ามีจักเหรียญ
พี่ดีมหล่อมากครับบอกให้ที่แตกทีลาสัตว์นะนี่น
ดึงบ่ได้เลยมันเอามาเลยอะ
<laughs> สวย
โอ้ดีดบ่ฮอดแต่นี่ดีดบ่เซียนน้ำเขาเถียว
ไอ้ไก่แบกคอยได้มันบ่ แบกให้ยังไงครับน้อยๆนึงบ่แบกดอก
ตะกันโซกาเลย
ครับ เฮ้ยตึงเอาตึงเอาสี่สิบตัวบ่ได้สู้จะประมาณนะฮะ สวยสวยไอ้เหล็กเสียบดักนะ
ให้โฟอยู่น่ะโฟหนึ่งว่าตัวว่า
พบศัตรูแล้ว
ตาแบกยังหิวคิ้วเดี๋ยวซักแงกเนี่ยเดี๋ยวยังหิวนะ
จากแงก
มันที่ยาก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 
ต่อสาม
มีอะไรเป่าสามไม่ใช่ไอ้แบงค์คือพ่อเป่าสามดีแล้ววะ
ที่ไหน
เออเขาคือว่าพอไว้เนาะ
เอาสองหมวกสองเนี่ย
คือพ่อมันเขาเทียบ
ทำดีทำดี
นี่ผู้ใดเอาไปเป่าสาม
กระเป๋าใส่กอ เอาแล้ว
หมูตึงด้วยสิ
แสบดาร์กหนึ่งแสบดาร์กหนึ่ง
เอาเลย ลงหาผัวเขาคอนเว่า กับเมียเขากับข่อยผัวได้ยินฮะ
เพลงเจ้าที่เจ้าอันมากล่องนี่ไกล
อ๋อบ่ ดีแล้วดีแล้ว
เพลงที่เจ้ามันเพลง เกี่ยวมากล่องนะ
เก็บของในหน่อยจัดกระเป๋าสองอ่ะว่ามี
เฮ้ยรถมาเฮ้ยเอาเนี่ยยิงรถเลยมาคัดเดี๋ยวเฮ้ยพูดอะ รถสีแตกแล้วสีแตกแล้ว อุ้ยอุ้ยนิดเดียว
มันไอ้ไก่มีชีพเนี่ยไก่มีชีพเนี่ยวะ
มาสามแล้วเฮ้ยมันจอดรถมันจอดรถเดี๋ยวเห็นนะข้างหน้าเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เออค่อยๆเข้าไป
ปอบเอง
ติดตามหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามมือครับโอ้ขอบคุณนะ
เฮ้ยเหนียวร้อยวิวร้อยร้อยไปข้างหน้า
เจ้าคือตึงวันบ่
มีตัวชุบกันปะ
ไอเปิดสูตรครับผม ค่อยๆไปเฮ้ย ตึงเอาตึงเอาอย่าประมาทอย่าประมาท
ใจเย็นนะ
เฮ้ยมันชุบกันทั้งนานดิสูเห็นปะ
ก็นั่นละ
เออชุบกันอยู่
ไปค่อยไปค่อยไปเอาบักค่าเดี๋ยว
อันนั้นมันยิงกันอยู่ไอ้ไก่มันยิงกันอยู่ยิงกันอยู่
ร้อยไปร้อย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 ให้เรียนในบักจอบร้อยเอา
ข้างล่างไปใส่ไหมเนี่ยอ้าย
บึ้งแม่บึ้งบึ้งบักชุบแม่บักชุบแม่
แป๊บนึงนะขออ้อมซ้ายให้ ไป
ดาวไอ้ไก่
ดีแล้วดีแล้ว ซองมึงซองมึง เออรูดไปของรูดหลายๆสามปีนิดๆไวอะเนาะแป๊บเดียวแมน อยู่ไหนอยู่ไหนคนอยู่ไหน
ขี่รถไปแล้ว
ไหนไหน
มา ตึงไว้ตึงไว้นะยอมาเดี๋ยวแถวนั้นนะเดี๋ยวผู้มันเรียนลงมาห้องดักมันนี่แถวแถวนี้เลย
อยู่ไหนบานอยู่ไหนบาน
โอ้ หยาบค่าเนี่ยหลายวะ
บ่ได้กลับตังบ่ได้ไปใส่เลยครับผมแมนผมก็ที่เลาะแถวนี้แหละมันวัดสงกรานต์ อยู่กับ
บานยังเงียบบานยังเงียบบาน
ครอบครัวพูด เออเลาะอยู่กับครอบครัว เฮ้ยนี่นี่ร้อยเศร้าดิกำลังใส่กันอยู่เนี่ย นี่สูร้อยเศร้าดิสู
เจ้าเบ้าแทบซื้อไข่บานไอ้ไก่
พบศัตรูแล้ว
นี่สูนี่สูเออหลังยิงมาว่ะ ในบ้านในบ้านโคตรเจ็บเลยในบ้านโคตรเจ็บเลย
บักบานรุดบักบานรุด
เอาพูดได้รุดบางบานรุดอีกอืมสู
บานรุด
ไปนึงไปนึง สูสูบซ่ากันเถอะ ว่าได้กลับใส่ได้ข่อยมันยิงกันอยู่นานเลยแหละแถวแถวบ้านเลยว่าไอ้เจ็บอยู่ฮะ
ที่ใส่ไก่ เราจะเห็นวะ
ตอนเนี้ยขอยขอยรุดขอยรุด
นอกหมอกก็มีอีก
ถึงบ้านถึงบ้าน
เดี๋ยวนะซุ้มนอกหมอกก็มีนะระวังนะ
คอยรุดคอยรุดคอยเพิ่งมาเนี่ย
เออบาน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 ฟังหัวสลิงอีบักหลายนะ
หลังหินหลังหิน
ใจเย็นใจเย็นรถมารถมา
คอยคอยรุดคอยรุดคอยเพิ่งมาที่นี่แต่ยังไม่รู้ว่า
อืม
แอมเอ้ย
นั่นเดินเกมอะไรเลย
ใจเย็น
โอ้เขายังไม่ได้เปิดตาลาเลยกำลังจะได้ขาคนแล้วหลุดแหมโอ้
ใจเย็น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 ค่อยรู้ใจเย็นมีสติมีสติ รอว่อน
หลังหินมันตายไปอ่ะ
บ่ตายบ่ตายหลังหินสองตัว
ตายดาว
ระวังมาขับรถระวังมาขับรถ ระวังมาขับรถยี่ยี่ร่วงยี่ร่วงเออเอามันเอามันลงบ่ได้
ปิงคอยขึ้นไอ้ไก่อู้ยอย่างวะ
อืมปีอีกแล้วนะ
เจ็บหลังหินเจ็บ
ไอ้มันวนไอ้มันวนกลับมาไอ้
หลังหินดาวอีกตัวนึง
ไปชาร์จมันเอ้ยกูย่างหนีเลยแบบโอ้
ไอ้รถที่ห้างไอ้ ไอ้รถจะห้าง
ใจเย็นใจเย็น อยู่หลือไปฮะอยู่หลือไปปลอดภัยสุด รอรอตู้มันตกลงมาฮะชุบกันใจเย็น
มันบ่กล้าขี่มาได้มันบ่กล้าขี่มาแล้วรถมันจะห้างรถมันควนขึ้นแล้ว
มีบ้านข้างในนี่มีนะนี่
พบศัตรูแล้ว
มีแบบหลายอ่ะ มองทางไหนก็โคตรหลายอ่ะ
แต่ยังงงๆอยู่นะข้อยมีคนโทรมาเมื่อกี้นี่ ข้อยรู้ได้จังได๋
แม่ปิงขึ้นที่หายละ
มาหัวมาหัวนี่มีมาหัวนี่มีเนี่ย
ทาลิ้นหัวก่อนก็ได้อ้ายทาลิ้นหัวก่อนก็ได้
ดาวฮักโอ้ดาวดาวดาววะ
พบศัตรูแล้ว
สวย
มีสองคำตัวละ
มีเมียมันอีกในไกลมีเมียมันอีก
แมงบ่มีระเบิดวะ จอยได้จอยได้จอยได้
อืม เก็บของมา
โอ้ปิงขึ้นโคตรหนาเบื่อเลยแล้วคือรถตับอ่ะ
เก็บนี่รอบนึงไว้
อย่าเบื่ออย่าเบื่ออย่าเบื่อ
คอยขึ้นตอนคอยตอนคอยก็ขึ้นไปซาดปิงก็ขึ้นนะไม่ต้องขึ้นไป
เออ เก็บไปวะเก็บไว้หลายๆ เก็บไปหลายวะเก็บรูดของมันเลยรูดไปหลายสัวรูดไปหลายแล้วไปตายมันมาเนี่ย
แล้วก็ ได้
เป็นอีหยังวะ
อืม กระสุนเสียบดากเขาอยู่วะ
ว่าบ่มีเลย
ไอ้ว่าเจ็ดหน่วยแผงบ่มีปั่นกัน
ปิงขึ้นอีกแล้ว ร้อยห้าสิบ
หมอหมอนั่นเก็บไปหลายปั่นหมูเลยแผงเก็บไปหลาย
เอ้ยเอ้ยมีคนขี่รถสตาร์ทติดติดนั่ง
เออ
พบศัตรูแล้ว
เออปล่อยไปใจเย็นนิ่งไว้ฮะมีสติมีสติ
ให้ไปไปเล่นหินมองข่อยมากวะ
สวยไปฮะ
มันขี่รถไปแล้วล่ะ แต่มีไอ้ว่าสองลูกนะ เฮ้ยไอ้แน่กระท่อมไอ้แน่กระท่อมตัวเดียวแน่กระท่อม
พบศัตรูแล้ว
ไปเช่าสามตัวเลยไม่ตึงเลยไม่บานบานจะเย็นบานเย็น
เจ็บ โคตรเจ็บ เจ็บนะเจ็บนะตัววิ่งไปนะ
ไอ้ว่า
เย็นเย็นเลย
ไอ
จะซื้อ
บานตึง
ซียูแล้วฟังนั่นน้อง
สูบซ่า
ไอ้นี่แอร์ดรอปนี่เฮ้ย
ไอ้กะใจเย็นนี่พยาแบงเจ้าอยู่ไส
ระวังระวังไกลนะไกลไกลจะถาม
นี่
ไปฟังน่ะมี
แอร์ดรอปมองดีมันดับเมื่อกี้นี่
พบศัตรูแล้ว
คอกหมูคอกหมู คอกหมูมีตัว
รอรอ
อยู่บ้านไหมอยู่บ้านไหมอยู่บ้านไหมอ่ะ
เหลือได้เจ็ดพันนะสู
ไอ้ไก่ขอว่าจะสองหน่วยเนี่ย
บาน บ่ได้ซื้อโอ้ยมันซื้อบ่ได้วะฟังนะเอาซื้อ
น่าหมอคอกงูไอ้แบงค์เออมึงน้ำเจ้านะ
เอ้ยยิงกูแล้วใช่แน่
ตายบ่
เจ็บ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  ดาวดาวดาวซับเอาของมันซับของมัน ตึงไว้ตึงไว้มีสติสติ ไปเดินเกมมาได้ป่ะตานาซีซีบ่หรือบ่นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวกันก่อน
มาแต่สาเปรี้ยวดิครับดีเดียนในโทรศัพท์ยิงโคตรซ่าไอ้เนาะ คอยส่งดาวเจ้าคือบ่เห็นเอาเหรอไอ้คือบ่เห็นวะ
ไอ้ไก่ไปทาง
ลองส่งไหมครับบางทีบ่ได้หักเงินเด้
เฮ้ย
เดี๋ยว
ผมมาเล่นซ้ายนะว่าแรงนี้
สิบกว่าตัวเด้ใจเย็นนะ ขี่แคมหลายวะ
ขอให้ว่าในหมอ
เอาเอาไว้ปั่นมูได้หมอนั่น ถึงไหนมีป่ะ
สวย
ไอ้มีสี่หน่วยบาทบาท
มีอะไรไกลไหมล่ะมีมีมีสามอ่ะ ข้อหมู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 ลอยหกหกหกหา
มองนี่กับมีเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
แดงขามน้ำสองตัว
พบศัตรูแล้ว
เจได้เขาโว้ยกว่าดีกว่าเอาชั่วเอาชั่วบานระวังบ่ต้องไปห่วงมันเนาะ สิบหกตัว
ไอ้ไก่มาดักยิงก่อนเนี่ยมันสิเข้าวงไอ้
วันนี้บักนาเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
ดัดเขาวงดัดเขาวงเบอร์หนึ่งเขาวงเบอร์หนึ่ง
ถึงมันมันกำลังงัดกัน มันงัดกันอยู่ไอ้มามามาฐานยิงฟรีนี่
เนี่ยบักกระท่อมนี่ตายไหม โอเคตอนนี้
พบศัตรูแล้ว
แล้วก็มัน ไอ้ว่า ความยิงกันผ่านกันนะ จะดาวไอ้จะดาว
พบศัตรูแล้ว
เจ็บ อีกเม็ดเดียว
ใจเย็นเขาฉีได้อยู่เขาได้อยู่ใจเย็นเข้ามาเข้ามา
โคตรแม่เลย เอายิงมันเจ็บว่ะมันบ่ตายอ่ะ
เออเออใจเย็นมันพันยาใจเย็นเนาะสองตัวมาดักมันดัก โคตรแสบดักเลยอีห้านี่ ดาวนึงดาวนึง
แป๊บแป๊บแป๊บ
ขาจอยวะดีได้จอยวะดีได้ได้เนี่ย
เอาไหมไอ้จอไหม
จอบ่ได้ไอ้มีแสบดักว่ะ
เดี๋ยวไอ้คอยดันมาเล่นก่อน โหดิมึงโหดิ
สลิงสลิงไงมองก้มสลิงอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูบ่ได้คิวซ้ำแม่ง
เจเจขบวนขบวนขบวน
กุมกันจนตายวงโคตรแม่สู
ตึงไว้ตึงไว้ทำดีบานว่าไปยังเฮ้ยตัวว่าได้คิดว่าตัวเป็นคนดีอะเฮ้ยตัวทำดีบาน
สองสองตัวนี่ก็ยิ่งโคตรเจ็บได้กว่า
อืมดีแล้วดีแล้ว
แพ้ตายอ่ะ
ตัวที่ได้รางวัลจ่าลึกไว้อะครับดับเบิลแอดซิดนะ
ทีทีนะ ทีนะ
ใจตั้งใจ
หลังหินดาวนะ
ปะ
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่หันละอยู่หันละซาดเลยซาดเลย
เอาเลยบานตัวสุดท้ายตัวเก็บไปเลยบานโชว์สเต็ปตึงให้เขาเห็นเลือดลวกแล้วรับลูกบานสวย เออก็
ถือว่าตัวทำดีบาน
นะก็ได้อยู่แหละเออก็ธรรมดาแหละนะพี่บานนะ เออ
แม่งของมันแบบว่า
จากบานไหมจากบาน
โอ้บานตึงเลย ตึงเกินตึงเกิน
ดาเมจสองหมื่นนะบาท
ทันมาตันนี่ครับผม สวัสดีครับ
โอ้ดาเมจสิบเอ็ดสิบเอ็ด
มอดบอตีนะเสียวสีสนาบอแจ็คปะ
แปดสี่สาม
ว้าย สวยถือว่าทำดีนะมี่นะ เออสวยดีแล้วบานโอ้โห damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะนี่แหละตัวทำดีบาน เออแต่ว่าตัวยิงมันโคตรเจ็บเลย ก็ดีแล้วล่ะบาน <laughs>